เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อที่ 37 สงครามอานามสยามยุทธกับยวนเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลใด 1. รัชกาลที่ 1 2. รัชกาลที่ 2 3. รัชกาลที่ 3 4. รัชกาลที่ 4 5. รัชกาลที่ 5 ข้อนี้เขาก็ถามตรงตัวอีกเหมือนกันนะ เราก็จะต้องรู้นะว่าสงครามอานามสยามยุทธกับยวนเนี่ยเกิดขึ้นสมัยรัชกาลใด ถ้าเรารู้เราก็ตอบได้ทันที ถ้าเราไม่รู้เราก็ตอบไม่ได้เลยถูกไหม เพราะมันไม่มีการวิเคราะห์อะไรเลยนะ ประวัติศาสตร์เนี่ยก็คือต้องจำอย่างเดียวเลยนะ ประวัติศาสตร์ออกทั้งหมด 10 ข้อนะ ส่วนใหญ่ 5 ข้อแรกจะเป็นเกี่ยวกับพวกตะวันตกนะ แล้ว 5 ข้อหลังจะเป็นประวัติศาสตร์ไทยนะ ส่วนใหญ่ประวัติศาสตร์จีน อินเดียอะไรเงี้ยไม่ค่อยออกข้อสอบเนาะ ถ้าอ่านหลักๆเลยที่เราควรจะจำให้ได้อะก็จะเป็นพวกประวัติศาสตร์ตะวันตกอะไรพวกนี้เนาะ อย่างประวัติศาสตร์ไทยอะ ส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยมีวิเคราะห์เนาะ มันจะถามตรงตัวแบบนี้เลยสงครามอานามสยามยุทธ อย่างข้อเมื่อกี้ก็ถามตรงตัวอีกเหมือนกันเงินศึกษาพีอย่างนี้เนาะ ก็คือจะถามตรงตัวเลย ถ้าจำได้ก็ตอบได้จำไม่ได้ก็ตอบไม่ได้ไปเลยเนาะ งั้นเรามาดูกันก่อน สงครามอานามสยามยุทธกับยวน ยวนเนี่ยหมายถึงเวียดนามเนาะ คนเวียดนาม สงครามนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากการแย่งชิงกัมพูชากันนะ ระหว่างไทยกับเวียดนามเนี่ยแย่งชิงกัมพูชากัน โดยเวียดนามเนี่ยเข้าแทรกแซงกิจการภายในของกัมพูชานะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยกัมพูชา อยู่ภายใต้การปกครองของไทยเนาะ ทีนี้ใครเป็นฝ่ายชนะ ซึ่งสงครามเนี้ย รบกันมานานนะ แล้วก็ไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ชนะนะ เพราะต่างเสียหายกันทั้งสองฝ่ายนะ ไม่มีใครที่ชนะ แบบชนะเลยกับไม่มีใครที่แพ้แบบแพ้ราบคาบอะไรอย่างนี้เนาะ ก็เลยมีการเจรจาตกลงกันแทน เพราะว่ารบกันมานานแล้ว แบบเริ่มไม่คุ้มค่า รบแล้วใช่ไหมถูกไหมเพราะเสียหายกันทั้งสองฝ่าย โดยตกลงกันที่ไทยมีสิทธิ์ในการสถาปนากษัตริย์เขมร ส่วนเวียดนามนะจะได้รับเครื่องบรรณาการจากกัมพูชาส่งมาให้นะ ก็คือพอต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์ทุกอย่างลงตัวกันปุ๊บสงครามจึงยุติลงเนาะ เพราะฉะนั้นสงครามอานามสยามยุทธกับยวนเนี่ยก็คือหรือเวียดนามเนาะก็จำง่ายๆว่า ไม่มีใครชนะนะไทยได้สถาปนากษัตริย์เขมรส่วนเวียดนามได้เครื่องบรรณาการแทนเนาะ ซึ่งสงครามนี้เนี่ยเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่3นะคะ ก็จำได้ก็ตอบได้เลยทันทีเนาะ เพราะฉะนั้นข้อที่37คำตอบที่ถูกต้องที่สุดก็คือข้อที่3ค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
หนังสือดีแต่ยังอ่านไม่เข้าใจ มีคลิปความรู้อธิบายไว้ให้ด้วยนะ โห ดีจุง